ค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะ มา
พูดกันตรงๆขอกันแค่5 นาทีนี่แหละ
ยกลงนะคะ
ขอมือคนละ5-6 นาที
ขอแค่5 นาทีนะคะไม่ขอมากมายนะคะ
นี่เรากัปตันยาของ
อยู่ในช่องของแต่ละช่องนะคะ5 นาทีนะคะ
เวลาค่อยรับแอนนะ
เดี๋ยวต้องมีคนมารับอีกต้องมีคนมารับอีกเดี๋ยวกระจกมันเปิด
เอาใหญ่ก็ได้ที่มันทน
เพราะว่าตัวนี้มันเบา
เออวันนี้ไทเกอร์จะมาใส่เสื้อสีนี้
ก็ทำเพลงเมื่อเช้า เดินเข้ายังไงล่ะ
เหนื่อยๆหันมาตรงนี้มันก็ชื่นใจ
ไม้ไปยังนี้ก่อน ต้นไม้เหรอ ไว้ตรงนี้แหละเนาะ ให้มันหลบร่มตอนเช้าเจอแดดอ่อนๆตอนบ่ายหลบร่มได้โอเค
ขอบคุณนะคะ FC พักสายตาด้วย สีทองเหลืองอลามนะคะ ลมพัดเย็นเย็นเอ็นไหวไปมานะคะ
ขอบคุณไว้ก่อนไงเผื่อเขาดูไม่ถึง
ฝาก FC นะคะชมดอกไม้สวยๆ สัก5 นาทีหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะไปยกไม้มงคลนะคะลงนะคะ
นี่เลยเอากระถาง30,000ก่อนเลย
ใครสั่งคนแรกนะคะ ได้ทันทีเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
กระถาง 30,000มากระถาง30,000
แต่ถ้า
30,000เลยเหรอ
30,000ครับ
ID Line
30,000เลยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อต้องยกพร้อมกันนะ
ANU 86 ตัว
ไม่ทันก็จะเสียใจนะคะ FC นะ
ตัว A ตัว N ตัว U แล้วก็ 86ตัวนะฮะ ทักไลน์มาทักไลน์มา
ถ้าไม่ทันแล้วจะเสียใจเด้
แล้วก็บอกว่าดูผ่านช่องเสือพาไปพี่เสือจะได้ค่าคอมมิชชั่น
อ โอ้
เอาเลย เดี๋ยวให้เต็มที่
ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยเด้อแอนได้ 30%
แอนแม่ดาแฟมิลี่ด้วยเด้อเอามีส่วนร่วมมีคนร่วมอยู่ด้วย
ใครยกก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเลยเนี่ย
ยกได้ค่าคอมมิชชั่น
ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวไปส่งถึงบ้านจะหาคนลุมด้วย
ใหญ่จริงๆค่ะตรงไหนพี่ตรงนี้ตรงไหน ใหญ่จริงใหญ่จริง หันดีๆหันดีๆ
ความจริงมันหันมาทางต้นเสา
ต้องมัดใส่พี่ หัน
ให้มันทิ้งเหรอ
เออ
อย่างนั้นก็ได้
คุณน่ะดูสูงจะเข้าบ้านแล้วอ่ะ
ต้นแย่แย่สูงเท่าบ้าน
ซื้อ30,000ไปขยายได้กำไรเป็นแสนนะ FC
เออ ถ้าตอนเป็นยิ่งไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เลยนะคนเดียวเลย
ยิ่งถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้15 ล้านเลยนะ ดูดีๆมันต้องมีเลขสักเลขอยู่ในนั้นแหละ
มี
เลขแล้ว
โอ้ โห นี่
เฮ้ย
เห็นแล้วล่ะโอ้โห
เฮ้ย
ว่าไป
เอาจริง
08ถ้าเป็นรถไฟกับเลขดูไงเลขเดียวกัน
ตาดีได้
ตาเลก็เอียงไป
ตาดีได้
ตาเลก็ตาเลไป
โอ้ ต้นละ700 บาทนะทุกคนสวยมาก
โอ้มีอ้อยชัยโยมาด้วย
ไม้แย่ๆต้นละ700 บาทสวยมากเลยค่ะ
ค่อยเห็นชัดๆเต็มๆค่อยเห็น
ใครสั่งผ่านช่องแอนแฟมิลี่ค่ะคอมมิชชั่นเด้อ
อันนี้เขาเรียกพริกอะไรเนี่ยพริกมินิเหรอ
เต็มๆเลยนะ FC นะ
พริกมินิ
ไม่เอาค่อยเอามาอ่านต้นไม้นำโชค
พริกอะไรนะ พริกอะไรวะ
สวยเนาะ ไม้แย่ๆสวยอ่ะ
พริกขี้หนูห้องไร่
อ่ะ
พริกขี้หนูนั่นแหละ
พริกนี้กระถางนี้ไม่ได้ขายนะ FC นะคะจะไว้กิน
ไว้กินเก็บกินเจียวกับไข่ซอยซอยซอยอะไรเนี่ย
กินทุกวันเลยเหรอ
กินทุกวันโอ้ไม่รู้กินอะไรกับไข่นี่แหละ
FC ดูคลิปนี้ให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดู
นี่อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่คะ
ไม่ขายครับ
อันนี้ไม่ขายเหรอคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่กระถางใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าจะตั้งราคาไว้เพราะว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวจะแตกก็มาอีก
โอ้อันนี้ไม่ขายอันนี้ไม่ขาย
เดี๋ยวนะคะ FC ดูให้จบคลิปนะจะโชคดีนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ขายนะครับเพราะมันสูง
เออ
มันมีเลขนะครับถ้าดูดีมีเลข
มันมีเลขนะดูดีๆมีเลข
อ้าวเมื่อก่อนนี้ได้สามตัวหน้าบ้านยายนี่เลย
เออ
อืม
เก๋ไอ้นี่แหละ
โอ้ไหวไหมเนาะไหวไหมเนาะเออเอาไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะ นะเรียบร้อย
เดี๋ยวค่อย
วาง
นี่
ไม้หมดรอบที่สามแล้วนะตอนนี้
ไป FC แม่ดาจะพา
เอาต้นไม้ลงปุ๊บมา
ไปดูดูดีๆ
นั่นน่ะนะที่ตากปลา
ชีวิตชีวาเลย
ดูดีๆมีโชคนะ FC ฮะ
ดูดีๆมีโชค
ดูดีๆมีโชคไม่ต้องพูดนะคะ
ไม่ต้องพูด
เอาไปเรียกกิ่งน้ำมากวาดซองแต่ใจฮันนี่
ไม่ต้องพูด ให้ดูดีๆนะ FC
ไม่เห็นไทเกอร์เลย
ให้ดูดีๆนะ
ดาราส่องแล้วดาราส่องแล้ว
ไม่ต้องพูดนะ FC นะ
ดูดีๆมีโชคนะ
นี่ไม่ต้องพูดนะ
สามตัวตรงอาจจะเป็นของคุณในวันนี้ก็ได้
ดูดีๆนะ มี6ตัวอยู่ในนี้นะคะ
หกตัวเลย
รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ใครที่มีบุญรับไปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่มีบุญก็ไม่ได้
อ้าวยัง
เรื่องอะไร
เดี๋ยว
โอ้คูณก็สวยมากเลยดูนะ
ไม้แย่เต็มพุ่มเลย
มันสวยมากเลยนะคะ FC
หน้าบ้านไม้
เนาะ
เนี่ยจะบอกครับพรุ่งนี้เขา
มงคล
มันเป็นไม้
คงมาตัด
โอ้หน้าบ้านเขา
มงคล
อืม
แต่ว่ามันก็
อ๋อค่ะ
เอาไม้
อยู่ที่คนที่มีบุญและมีวาสนานะคะ
ที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายโอ้โหนู่นไปถึงนู่นเลย
ที่จะเบิกธนาคารบุญ
นะ
แค่มีต้นคูณต้นเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย
ได้
นั่นน่ะพี่วินวัฒน์เตะบอลเตะสนามฟุตบอลข้างนู้นเลย
จะแข่งตะกร้อไหม
เออ เออ
นี่แหละค่ะ
ลุงพลป้าแตนครับจัดตรงนี้ไหม
โอ้โห
โอ้โหเหมาะเลยเนาะ
ข้างบนยิ่งสวยนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ
เออเอาว่าไป
FC
อ๋อใช่ใช่เสียบ
เอาน้ำมาอีกหน่อยเอาน้ำมาใส่ตู้เย็นหน่อย
ซูมเข้าไปให้ดูสวยๆ
โอเค เสียบ
งามๆเลยนะค
เสียบแล้ว
เอาละ
ะ
เสียบไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเราจะได้กินน้ำเย็น
เอ๊
อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ FC เราย้ายจากบ้านหลังโน้นนะคะ บ้านหลังนี้กว้างขวางนะคะ
น่าจะ
ก็เล็กเข้าไปในพริบตาเลยนะคะ
99% แล้ว
เนื่องจากว่าข้าวของนะคะ เก็บมาเต็มหมดแล้วนะคะ
ที่นอน
บ้านหลังโน้นก็ว่ากว้างขวางนะคะ โล่งเลยนะคะ
โล่งเลย
อันนี้ยังไม่ทันได้จัดให้เข้าที่นะคะ คือเราย้ายมาก่อนเนาะ ย้ายมาก่อนบ้านกว้างขวางก็จะเล็กในพริบตาเลยนะคะ
เฉพาะครัวเนี่ยก็เท่ากับบ้านแม่ดาสองหลัง
มาเปิด
เท่ากับบ้านเสือสองหลังครึ่ง
น่าอยู่เนาะที่ทำครัวสะดวกสบายเนาะ
มันกว้าง
ที่ทำครัวสะดวกสบายกว้างมาก วันนี้คุณอนุวัฒน์จัดทั้งวันจะเสร็จหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ใช่จัดคนเดียวหรอกเจ้าคนอื่นจัดด้วยนี่แหละ
3 วัน 3 วันจะเสร็จหรือเปล่าของเยอะขนาดนี้
ถ้าจัดคนเดียวมันไม่เสร็จหรอก
วัน
ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนเนาะ
เดี๋ยว ที่ตั้งหุงข้าวที่ เตาแก๊ส
พี่อนุวัฒน์ต้องมีแม่บ้านแล้วล่ะ มาช่วยทำความสะอาดมาช่วยจัดบ้าน
โอเคขอเป็นแบบนี้แหละครับ
เหรอคะอ๋อ ให้ดูภายในบ้านนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ
ไปขึ้นรถไป
มีเสียมขยันที่
ว่าแอร์เขาก็จะรอเราอยู่
FC บอก ถากหญ้า ไป เราก็ขึ้นรถนะคะ
เอาเขาจะปิดเราแล้วพี่น้อง
ไปไหนต่อนะคะอันนี้ยังไม่บอก
ไปที่เก่าไว้
เพราะว่าเขาเป็นคนแอร์
เขาไปถอดแอร์ไงเขารอเราอยู่
อ๋อ ไป
เขาจะรอเรา
เอ้า นี่อันนี้ก็ตามมาด้วย
ไม่ใช่เลย เราไม่ล็อกก็ได้นะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ไปขึ้นรถอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะ
เสือไปเอาที่เขาถอดแอร์อีกเป็น10 คลิป
ไปแล้วไปขึ้นรถละ
ถอยไปให้หมดเลยถอยไปเยอะๆถอยเองถอยเอง
ถอยอีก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 สวัสดีค่ะ
ถอย แรงๆถอยเร็วๆ ถอยตรงๆถอย